นี่นี่นี่เหมือนป่าบ้านลุงเจ็ดเลย
ประมวลรวบรวม
จ๋าตัวอะไร เป็ด เป็ดร้องไง
ให้อยู่ในที่เดียว
ดังดังดัง
ร้านเนี่ยร้านหน่อย
เอออีกอันหนึ่งหนึ่ง
Do you want to know?
ตีตีตี
Well, I've been thinking about you.
ตีเร็ว ตี
And I think I have to listen.
สวยไหม
Because
สวยมากเลยนะ ที่นี่ที่ไหน
ภูเขาทอง
ภูเขาทอง
เอาภูเขาทองหาไม่เจอ
ภูเขาอยู่ข้างบน เริ่มเหนื่อยแล้ว
มาปะอุ้มดีๆ
เดี๋ยว
อุ้มดีๆหน่อย
เอาหนึ่ง พักก่อน ป้าเหนื่อย
ภูเขาทอง
ภูเขาทองไหนภูเขาทองชี้ดิ อยู่ไหนนี่ โอ้ไปไหว้พระก่อน
Do you want to know?
ปิ้งปอง อะไร
ภูเขาทองฟ้าดูเห็นน้อยหนูหน่อย
เออเฮ้ย พูดในใจ เออ เอา อันไหนอันไหนเดี๋ยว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  นี่ลงมาแล้วลงมาแล้ว เออ เป็นไงไหนโชว์ดิโชว์ดิ ไม่ ไง อร่อยนะ <laughs> นี่น้ำอะไรอ่ะ
น้ำองุ่น
น้ำองุ่นองุ่นขาว อันนี้คืออะไร ทางขึ้นสวรรค์ <laughs> เอาไป เราจะขึ้นสวรรค์กันแล้ว <laughs> ยังไม่ตายหมายถึง <laughs> มา ได้ได้ภูเขายัง โอ้ยนี่ภูเขาทอง สวยไหม
สวรรค์เพิ่นว่าเขาเขียนไว้หมองย่างขึ้นมาน้อยหนึ่งก็เห็นละ
บอกดิ bye bye นี่ปิดคลิปหน่อย
บายบาย
ทำสำเร็จครับภารกิจ
ภารกิจทำสำเร็จเราขึ้นมาชั้นบนสูงสุดนะคะก็เรียกว่าขึ้นสวรรค์สุดยอดป่ะสุดยอดไหม
นี่ที่นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ
ภูเขาทอง
ไหนอยู่ไหนภูเขาทองไหน